สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเช้าของวันคริสต์มาสนะครับ ของขวัญที่ผมอยากได้ในปีนี้ก็คือ
เฮ้พวก สนใจไข่ดาวไหม
อ๋อใช่ทุกคน ของขวัญที่ผมอยากได้ในวันนี้ก็คือ ฉันคือตัวนายจากอนาคตและฉันมาที่นี่เพื่อที่จะเตือนนายว่าในอนาคตนั้น Padoru มันจะยึดครองโลก เดี๋ยว โม้หรือเปล่า แล้วนั่นคืออะไร โอ้ พระเจ้า นี่ตูต้องเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้าแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันพาหน่วยต่อต้านมาด้วย
มึงก็เข้ามาสิพวกโง่
ต้องย้อนเวลาอีกแล้วสินะ เอาละพวกเรามาถึงแล้ว แล้วทำยังไงต่อ โอเค อย่างแรก เราต้องหา Padoru ต้นกำเนิดก่อน เดี๋ยวนะ ว่าแต่หมวกของฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้ นั่นไง
走れソリよ風のように月見。
เจอตัวแล้ว เอาเฮ้ย จบแบบนี้เลยเหรอ?